สวัสดีครับ บอยครับจาก Thailand All IT นะครับ จากที่เคยติดค้างกันไว้ตั้งแต่ครั้งก่อนนะครับว่าเราจะมีการทำรีวิวนะครับสำหรับเครื่อง Xeon นะฮะว่ามันใช้เล่นเกมได้จริงๆหรือเปล่านะฮะอย่างที่ผมเคยแจ้งครั้งที่แล้วนะครับแล้วก็มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับผม request เข้ามาว่าอยากให้ลอง stream อยากให้ลองทำรีวิวของเกมนี้นะครับก็คือ PUBG นะครับซึ่งก็ผมเองก็คิดว่าน่าจะเป็นที่นิยมนะครับสำหรับในหมู่เกมเมอร์ทั้งหลายนะครับที่ เล่นเกมนี้กันอยู่แล้วก็มีข้อสงสัยว่าเจ้าตัว Xeon ที่ผมทำ solution อยู่ตอนนี้นะครับว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับมันเล่นเกมได้ลื่นไหมหรือว่ามันใช้อะไรต่างกับ Core i หรือเปล่านะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาดูพร้อมกันเลยนะครับเพราะว่าวันนี้ผมเตรียมเกมไว้แล้วนะครับเป็นเกม PUBG ตัวเครื่องที่ผมใช้ในวันนี้นะครับก็จะเป็น Xeon ที่เป็นตัวที่ราคาไม่ได้แรงมากนะครับก็คือเป็นตัว Socket 1266 นะครับ X5660 นะครับ2ตัวนะครับแรมเป็น32 จิกแล้วก็ลองรันบนการ์ดจอ 1080 นะฮะเดี๋ยวเรามาลองมาดูกันว่ามันจะลื่นอย่างที่ผมเคยพูดไว้หรือเปล่านะครับมาดูพร้อมกันเลยนะครับผม อันดับแรกนะครับเดี๋ยวมาดูสเปคกันก่อนนะครับผมว่า <coughs> ขออภัยครับผม สักครู่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับว่าสเปคที่ผมแจ้งเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับหรือว่าเอ้ยคุณบอยแอบเอา i9 มาเล่นหรือเปล่านะฮะทำไมลื่นจังนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับ ทีนี้ในหน้าสเปคของผมนะครับก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผมเป็น Intel Xeon นะครับ X5660 อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ 2.8 GHz 2 CPU นะครับแล้วก็ RAM เป็น 32 GB นะครับผม ส่วนตัวการ์ดจอก็อย่างที่แจ้งนะครับเป็น NVIDIA GeForce GTX 1080 นะครับเดี๋ยวมาดูพร้อมกันว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันเล่น PUBG ได้ลื่นจริงๆไหมนะฮะ ทีนี้เดี๋ยวผม ใช้เป็นโปรแกรม MSI Afterburner นะครับเพื่อให้มันเห็นค่าการทำงานของตัว CPU นะครับของ Core CPU Core Thread CPU แล้วก็ตัวการ์ดจอเราด้วยนะครับว่าในการทำงานของมันเนี่ยมัน matching กันหรือเปล่านะครับผม ครับผมอันนี้ผมเข้าเกมรอเรียบร้อยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นหน้า test หรือเปล่า ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ถนัดเรื่องการเล่นเกมนะครับผมอาจจะไม่ต้องสนใจวิธีการเล่นหรือว่าฝีมือการเล่นของผมแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่เคยเล่นเกม PUBG เหมือนกันนะครับตกแจ้งตรงๆเลยนะฮะก็ดูที่ประสิทธิภาพเครื่องแล้วก็ดูการทำงานของตัว กราฟิกแล้วก็ตัว CPU แล้วกันครับว่าใน performance ที่ผมเคยแจ้งไว้เนี่ยมันทำงานได้จริงๆหรือเปล่ามันใช้เล่นเกมได้จริงๆไหมนะครับ อันนี้ลอง หน้านี้คืออะไรเอ่ย น่าจะเป็นหน้าทดลองใช่ไหมครับน่าจะอย่างนั้นนะเพราะว่ามันยังไม่ได้เล่นจริง จับเวลาด้วย ลองดูนะครับ ฝั่งซ้ายมือนะครับ มันจะมีแจ้งสถานะอยู่เดี๋ยวผมปรับไปดูชัดๆมันจะมีแจ้งสถานะการทำงานอยู่นะครับผม ตัวบนสุดจะเป็นการทำงานของตัวการ์ดจอนะครับผมและที่เหลือที่เป็นสีฟ้าๆด้านล่างเนี่ยก็คือเป็นการทำงานของ Core Thread CPU นะครับแต่ละ Core Thread เลยว่าทั้งหมดเนี่ย2ตัวนะครับมันจะเป็น12 Core 24 Thread ฉะนั้นแล้วในนี้มันก็จะโชว์ทั้งหมดเลย24 Thread นะฮะ โอเคครับอันนี้ก็ยังลื่นอยู่นะ ตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับการ์ดจอกับ CPU ก็ทำงานพอๆกันนะครับประมาณ 40% โดยเฉลี่ยแล้ว Core Thread ก็อยู่ราวๆนั้นครับ 40% เหมือนกัน โดดลงไปไปไหนอะ ก็ นะครับอันนี้ไม่รู้ว่าวัดความลื่นจากตรงนี้ได้หรือเปล่าแต่ว่าตัวนี้คือผมปรับสุดไว้นะครับเดี๋ยวรอให้ถึงพื้นก่อนนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าในตัวกราฟิกเนี่ยผมปรับเป็น Ultra ไว้หมดเลยนะครับหรือมันมีตัวไหนที่มันปรับได้สูงกว่านี้ก็รบกวนคอมเมนต์แจ้งกันมาได้นะครับจะได้ทำตามที่ลูกค้าแจ้งมาทำตามที่ต้องการนะครับผม โอเค กดตัวนี้คือมันจะทำให้เร็วลงขึ้นใช่เร็วขออภัยครับลงเร็วขึ้นใช่ไหม โอเคน่าจะใช่ <laughs> ก็ เคยดูวิธีมาบ้างนะครับแล้วก็เคยได้ลองเล่นๆเมื่อสักครู่นี่แหละครับลองเล่นก่อนที่จะมาทำคลิปนี่แหละนะฮะว่ามันวิธีการเล่นมันเป็นประมาณไหนนะครับ ก็อย่างที่แจ้งครับอย่าไปสนใจมันมากผมอาจจะลงไปเป็นไก่ให้ใครสักคนในนี้ยิงก็ได้ครับ หรือคนที่ยิงผมก็อาจจะอยู่ดูคลิปนี้อยู่ก็ได้นะฮะ โอเคได้ยินเสียงปืนละ ผมจะพยายามอยู่ให้นานที่สุดนะครับผม จะไม่โดนยิงสักคน โอเคครับ ลองดูนะครับผมก็สังเกตจากมุมที่ผมแจ้งนะครับ มุมซ้ายเนี่ยมันจะมีตัวบอกสถานะอยู่แล้ว ว่า ตัวไหนทำงานประมาณไหนนะครับ โดนยิงใช่ไหมเนี่ย เขากำลังจะทำอะไรเหรอ เขาจะไม่ยิงผม โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมหลบก่อนนะ น่าจะมีคนยิงผมอยู่นะครับ ใช่ไหม ใครน่ะ อันนั้นคือใครเหรอ ผมไม่รู้ว่าเขาแบ่งข้างแบ่งพวกอะไรกันยังไงนะครับ ซึ่งผมก็น่าจะไม่มีพวกมีกลุ่มแหละ <laughs> เพราะว่าเป็นการเล่นครั้งแรกๆนะครับ ไม่ได้เล่นแบบทุกวัน นะครับ เอาละ อันนี้คือโดนยิงอยู่ โอเคครับ เรียบร้อย <laughs> ครับ ก็ พอคร่าวๆนะครับ พอหอมปากหอมคอนะว่ามันเล่นได้จริงๆนะครับสำหรับตัวนี้ แล้วก็ถามว่าใน CPU ตัวนี้ราคาก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับ อยู่ที่ประมาณหมื่นกลางๆ ทั้งเครื่องนะครับผม รวมทั้งเครื่องที่เป็น 2 CPU สเปคประมาณนี้ แต่ว่า คือเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวผมให้ราคาไปเลยดีกว่าว่า ถ้าเป็น X 5660 5650 หรือว่าแล้วก็แรม 32 นะครับผม เปลี่ยนการ์ดจอนิดนึงเป็น RX 470 เนี่ย ผมขายอยู่ที่ 15,990 บาทนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่า อยากได้เป็นชุดน้ำด้วยก็บวกเพิ่มมา แต่ว่าชุดเนี้ยรวมชุดน้ำแล้วยังไงก็ไม่เกิน 20,000 อยู่ดีครับผมนะฮะ ถ้าสนใจยังไงก็แจ้งเข้ามาได้นะครับใน Line @ta.co.th นะครับผม หรือว่าจะ inbox มาในเพจของ Facebook เราก็ได้นะครับ จะมีแอดมินนะครับหลายๆท่านเลยที่คอยตอบคำถามของลูกค้าอยู่นะครับ ไม่ว่าจะสนใจโซลูชันไหนนะครับผมสนใจเครื่องแบบไหนหรือว่าต้องการคำแนะนำด้านไหนนะครับ ว่าเราต้องการเครื่องคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งเพื่อไปใช้งานด้านนี้ด้านนี้ต้องใช้แบบไหนนะครับ ก็มีคำแนะนำให้นะครับ หรือว่าแจ้งมาเป็นงบเลยก็ได้ครับ มีงบแบบนี้อยากได้เครื่องเล่นเกม มีงบ 30,000 อยากได้เครื่องเล่นเกม มีงบ 25,000 อยากได้เอาไว้ render งาน เอาไว้เขียนแบบนะครับ ก็แจ้งกันเข้ามาได้นะครับ ทั้งทาง Inbox ทั้งทาง Line แอดนะครับ ผมก็จะมีแอดมินคอยตอบคำถามทุกท่านอยู่นะครับสำหรับคลิปรีวิวนะครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะติดค้างอยู่เรื่องของตัวการใช้งานโปรแกรมตัดต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะเอามาลองให้ดูนะครับว่าในการใช้งานโปรแกรมตัดต่อเนี่ย มันใช้งานได้ลื่นไหม มันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับผม สำหรับวันนี้นะครับก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจด้วยนะครับ ในสินค้าหลายๆตัวนะครับผมอะไรที่น่าสนใจหรือว่าคลิปไหนที่มีประโยชน์ก็แชร์ออกไปนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ